คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าบางครั้งแค่เงาของพระจันทร์บนพื้นก็ทำให้เราหยุดมองฟ้าได้นานกว่าที่คิด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์จักรวาลใกล้ตัว by แบงค์พื้นที่ที่เราจะมาชวนกันมองฟ้า แหล่โลก แล้วค่อยๆเข้าใจว่าทุกอย่างในจักรวาลมันอาจจะใกล้ตัวเรากว่าที่คิด และนี่คือ EP แรกในซีรีส์พิเศษที่มีชื่อว่า ดวงจันทร์ควบคุมชีวิตเรายังไง มากกว่าที่คุณคิดแน่นอน วันนี้ผมอยากเริ่มด้วยคำถามง่ายๆ แต่ชวนคิดครับ ดวงจันทร์มีไว้แค่สองแสงสวยๆ ตอนกลางคืนเท่านั้นจริงหรือ ลองจินตนาการนะครับ ถ้าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าดวงจันทร์หายไปจากฟ้า โลกจะยังเหมือนเดิมไหม อาจจะดูเวอร์ไปหน่อย แต่คำตอบคือ โลกจะไม่เหมือนเดิมเลยครับ หลายคนอาจไม่รู้ว่า ดวงจันทร์ไม่ได้เป็นแค่ดวงไฟประดับท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่เป็นเหมือนฟันเฟืองชิ้นใหญ่ที่คอยควบคุมจังหวะหลายอย่างของโลกเรา ทั้งเรื่องแรงโน้มถ่วง น้ำขึ้นน้ำลง ระบบนิเวศ ไปจนถึงอารมณ์ของมนุษย์เลยนะครับ มนุษย์กับดวงจันทร์มีความสัมพันธ์กันมาเป็นพันๆปีแล้วครับ ตั้งแต่ยุคโบราณ คนเราก็มองขึ้นไปบนฟ้า มองดวงจันทร์ แล้วเอามาเป็นปฏิทิน เป็นตัวบอกฤดูกาล เป็นแรงบันดาลใจในการเล่าเรื่อง ตำนาน หรือแม้แต่การเกษตร ในอียิปต์โบราณ ดวงจันทร์ถูกนับถือเป็นเทพเจ้าที่ชื่อว่าคอนซู ผู้ควบคุมเวลาและการรักษา ในขณะที่ทางจีนเองก็มีเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่เชื่อมโยงกับเทพธิดาฉางเอ๋อที่ขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ด้วยความรักและความเสียสละ แม้แต่ในศาสนาอิสลาม การนับเดือนยังใช้การขึ้นและแรมของพระจันทร์เป็นตัวกำหนดวันสำคัญ เช่น เดือนรอมฎอน นี่เป็นตัวอย่างชัดเจนที่บ่งบอกว่า วงจรของดวงจันทร์มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนเรา ทั้งในด้านจิตวิญญาณ และในทางปฏิบัติจริง ในหลายวัฒนธรรม เรามีเทพเจ้าแห่งพระจันทร์ มีพิธีกรรมที่จัดตามจังหวะของพระจันทร์เต็มดวง หรือพระจันทร์ดับ ซึ่งในหลายๆที่เชื่อว่ามันส่งผลต่อชีวิตมนุษย์อย่างลึกซึ้ง แต่ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่ในเชิงความเชื่อครับ ทางวิทยาศาสตร์ ดวงจันทร์มีแรงโน้มถ่วงที่คอยดึงน้ำทะเลบนโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าน้ำขึ้นน้ำลง ซึ่งไม่ใช่เรื่องเล็กเลย เพราะมันส่งผลต่อระบบนิเวศชายฝั่ง ชีวิตสัตว์ทะเล และแม้กระทั่งวิถีชีวิตของชาวประมง ถ้าไม่มีดวงจันทร์ แรงโน้มถ่วงของโลกจะไม่เสถียรเหมือนเดิม แกนของโลกอาจโคลงเคลงมากขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลและสภาพอากาศอย่างรุนแรงกว่านี้หลายเท่า จากการศึกษาของนักดาราศาสตร์พบว่า ดวงจันทร์ช่วยตรึงแกนโลกให้คงที่ในระดับหนึ่ง เพราะแรงโน้มถ่วงที่มันกระทำต่อโลกทำให้วงโคจรของโลกไม่แกว่งมากจนเกินไป ซึ่งหากปราศจากสิ่งนี้ โลกอาจจะไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตเหมือนที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ หลายคนอาจคิดว่าแรงโน้มถ่วงจากดวงจันทร์นั้นอ่อนมากเมื่อเทียบกับของโลก ถูกต้องครับ แต่อย่าลืมว่ามันเป็นแรงที่ต่อเนื่องและอยู่ใกล้มากกว่าสิ่งอื่นในจักรวาล ผลกระทบแม้จะเล็ก แต่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา เหมือนคลื่นที่ซัดหาดทราย ถึงคลื่นจะเล็ก แต่ถ้าซัดทุกวันตลอดหลายล้านปี ก็เปลี่ยนภูมิประเทศได้ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยหลายชิ้นที่พยายามค้นหาความเกี่ยวข้อง ระหว่างวงจรของดวงจันทร์กับร่างกายมนุษย์ เช่น การนอนหลับ ความรู้สึก หรือแม้แต่พฤติกรรมของมนุษย์ในช่วงพระจันทร์เต็มดวง เช่น บางวันเรารู้สึกว้าวุ่น หรือใจร้อนโดยไม่มีสาเหตุ บางทีก็อาจจะเป็นไปได้ว่าวันนั้นพระจันทร์กำลังเต็มดวง แม้จะยังไม่มีข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน แต่โรงพยาบาลบางแห่งในต่างประเทศ พบว่าในช่วงคืนที่พระจันทร์เต็ม อัตราการเข้าแผนฉุกเฉิน หรือเหตุทะเลาะวิวาทจะสูงกว่าคืนปกติเล็กน้อย ซึ่งอาจจะสะท้อนว่าดวงจันทร์มีผลต่อสภาพจิตใจของคนมากกว่าที่เราคิด อีกเรื่องที่น่าสนใจคือ วัฏจักรของดวงจันทร์คือ ยี่สิบเก้าจุดห้า วัน ใกล้เคียงกับวัฏจักรการมีประจำเดือนของผู้หญิง ซึ่งในวัฒนธรรมดั้งเดิมหลายแห่ง ก็มองว่าดวงจันทร์มีความสัมพันธ์กับความเป็นผู้หญิง ความเป็นแม่ และการเกิดใหม่ แถมยังมีงานวิจัยบางชิ้นพบว่า การนอนหลับในช่วงพระจันทร์เต็มดวง จะมีคุณภาพแย่ลง ร่างกายใช้เวลาหลับลึกน้อยลงกว่าช่วงปกติ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะแสงจากดวงจันทร์ หรือเพราะร่างกายของเรามีความเชื่อมโยงกับจังหวะธรรมชาติกันแน่ ดวงจันทร์ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินและนักคิดทั่วโลกด้วยนะครับ ตั้งแต่นิทานพื้นบ้านไปจนถึงเพลงรัก หนังไซไฟ และบทกวี ไม่ว่าจะยุคไหน ประเทศไหน เราก็ยังเห็นคนพูดถึงดวงจันทร์ด้วยอารมณ์โรแมนติก หรือเหงาเหงาๆลึกๆอยู่เสมอ มันเหมือนเป็นสิ่งที่ทั้งจับต้องไม่ได้ แต่เรากลับรู้สึกผูกพันแบบบอกไม่ถูก ทั้งหมดนี้ทำให้เรารู้ว่าดวงจันทร์ไม่ได้เป็นแค่ก้อนหินในอวกาศที่หมุนรอบโลกเฉยๆ แต่มันคือเพื่อนเก่าที่เงียบขรึม คอยสังเกตการโลกใบนี้มาเป็นพันๆปี และบางทีนะครับ เราอาจจะยังไม่เข้าใจมันดีพอ อี พี หน้าครับ เราจะไปต่อกันที่เรื่องของแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ และเจาะลึกกันว่า น้ำขึ้นน้ำลงที่เราคุ้นเคย จริงๆ แล้วซับซ้อนและสำคัญกว่าที่เราคิดยังไง ทั้งในแง่ธรรมชาติ วิทยาศาสตร์ และชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันใน อี พี แรกของซีรีส์นี้ ถ้าคุณรู้สึกว่า เออ จริงว่ะ ดวงจันทร์มันสำคัญกว่าที่เคยคิด แปลว่าคุณเริ่มมองจักรวาลใกล้ตัวขึ้นแล้วล่ะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ